สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูไข่ทำง่ายแถมอร่อยมากๆมาฝากกันค่ะ เรียกว่าไข่ดาวกระเทียมน้ำปลาค่ะ สูตรนี้นะคะเด็ดจริงนะคะ ทำก็ง่ายมากๆด้วย วิธีการทำยังไงนั้นไปติดตามชมได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันหมูนะคะ ลงในกระทะนะคะ แล้วก็เราจะทอดไข่ดาวก่อนค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไข่ดาวของเรานะคะ มาวางใส่จานเอาไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาเจียวกระเทียมนะคะ ให้หอมเลยค่ะ เจียวด้วยน้ำมันหมูนะคะ เช่นเคยใส่น้ำมันหมูไปประมาณสักช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆเจียวกระเทียมนี่นะคะ เขาบอกถึงบอกนะ ใจร้อนไม่ได้นะคะ ใจร้อนนี่คือไหม้เลยนะ ใช้ไฟแรงก็ไม่ได้ด้วยค่ะ เอาละ เมื่อกระเทียมเหลืองได้ที่ดีแล้วนะคะ น้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ผัดต่ออีกแป๊บเดียวอึดใจเดียวนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำมาราดบนไข่ดาวของเราได้เลยค่ะ อืม หอม หอมน้ำปลาค่ะ หอมกลิ่นน้ำปลา แล้วก็หอมกระเทียม กลิ่นกระเทียมนี่เขาหอมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็น้ำปลาเนี่ยมันโดนความร้อนนี่คือความหอมมันจะดับเบิลเลยค่ะ ตกแต่งด้วยผักชีนะคะ อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ไข่ดาวกระเทียมน้ำปลาค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับไข่ดาวกระเทียมน้ำปลาของเราค่ะ ไข่ดาวสูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ แถมอร่อยมากๆด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ผู้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ ขออวยพรให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ